สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ผมต้องเดินทางไปทำงานนะครับ ขณะที่ผมอัดคลิป วิดีโอ on demand ผมอาจจะถึงที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เป็นไงครับ เกี่ยวกับเหรียญ โบนัสประสิทธิภาพเพื่อนๆเป็นยังไงครับ วิ่งดีหรือเปล่าเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขกับการทำคลิปนะครับ อย่างน้อยเราก็ยังมี เครื่องมือการสร้างรายได้ที่ได้รับจาก Facebook ส่วนเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้รับเครื่องมือก็สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ ส่วนผมก็จะสู้ไปพร้อมๆกับเพื่อน ทุกคนครับ ตอนนี้ก็ผ่านบ้านบากนะครับ ทางบ้านเพื่อนๆเป็นไงครับ ท้องฟ้าครึ้ม แบบนี้หรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ เมื่อวานนี้ที่บ้านผมฝนก็ตก แต่ตก แรงเป็นบางช่วงครับ บางช่วงก็ ไม่ค่อยตกแรงสักเท่าไหร่ครับ ตกดีกว่าไม่ตกใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมก็จะอัดไม่นานสักเท่าไหร่ครับ พอสมน้ำสมเนื้อครับ ไม่เกิน 5 นาที เกี่ยวกับเรื่องปิดป้าย AI นะครับเพื่อนๆ ผมเห็นเพื่อนๆบางคนก็พากันเข้าใจผิดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องปิดป้าย AI นะครับ ถ้า รูปภาพรูปถ่ายที่เรา ได้มาจากการถ่ายภาพของเราเองเนี่ย เพื่อนๆไม่ต้องไปปิดป้าย AI นะครับเพื่อนๆ เว้นเสียแต่ว่าเพื่อนๆ ไปได้รูปภาพรูปถ่าย จากคอมพิวเตอร์ ที่ AI เป็นผู้สร้างขึ้นเท่านั้นเองครับ ถึงจะปิดป้าย AI ได้นะครับเพื่อนๆ ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องปิดป้าย AI นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้เกี่ยวกับเรื่องการปิดป้าย AI นะครับนะ ส่วนคลิปนี้ผมจะ พูดไม่นานครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ หลังจากฝนตก เห็นต้นไม้เขียวชอุ่ม เย็นสบายตาใช่ไหมครับ เห็นท้องไร่ท้องนาสีเขียว เย็นสบายตาใช่ไหมครับ นี่แหละครับเพื่อนๆครับ ฟ้าหลังฝน ย่อมสวยงามเสมอ ดูครับเพื่อนๆครับ ท้องฟ้าครึ้มเหมือน ทางอำเภอคำชีหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ รู้สึกว่าวันนี้ ฝนน่าจะตกนะครับเพื่อนๆครับ ทางอำเภอคำชีจังหวัดมุกดาหารครับ ทางเพื่อนๆท้องฟ้าครึ้มเหมือนกันหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ ทางไหนท้องฟ้าครึ้มเหมือนกันก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพื่อนๆครับ ผมก็เอาภาพบรรยากาศ ขณะกำลังเดินทางไป ที่ทำงานครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมผ่านคลิป วิดีโอ on demand วันนี้ ฝนน่าจะตกนะครับ ที่อำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร ขอให้เพื่อนๆทุกคน มีความสุขในวันพักผ่อนนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ครึ้มจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ ครึ้มมากเลยครับเพื่อนๆครับ ถ้าฝนตกวันนี้ น่าจะตกแรงนะครับ คนสวยก็มาส่งผมเหมือนเดิมครับภรรยาคนสวย โอเคนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ